ครับสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ เครื่องบินก็กำลังฉีดยาครับพุ่นนะ กำลังบินอยู่ครับ ก็ตามพืชไร่ที่อิสราเอลครับ ก็จะมีเครื่องบินมาฉีดยา ทุกเช้าครับ ก็เกือบทุกเช้าครับก็เป็นลักษณะนี้แหละครับ ครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะพาพี่ๆน้องๆนะครับ มาเบิง มาเก็บนะครับนี่ครับ หอมหัวแดงครับพี่น้องครับเพิ่น ไถแล้วครับนี่ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพี่ๆน้องๆทุกคนในคลิปนี้ก็โชคชัยก็ บ่าวโชคก็จะพาพี่ๆน้องๆนี่ครับมานี่ครับ เป็น หอม หอมแขกครับ หอมแขกแดงโอ้หอมใหญ่คักแน่แท้ นี่ครับพี่น้องครับปาดหัวบักใหญ่ครับนี่ ใหญ่แห้งครับ พี่น้องเบิ้ง ใหญ่ดีครับ ตัวนี้จะเป็นแปลงทดลองของเพื่อนครับพี่น้องครับ เป็นแปลงทดลองของเพื่อนอ่าพ่อเพื่อนอ่าทดลองแล้วเรียบร้อยนะครับ เพื่อนก็จะไถถิ่มเลยครับ คล้ายๆครับอ่าเป็นการทดลองของเพื่อนนะครับอาจจะทดลองอย่างสักอย่างนะครับ ทดลองการให้น้ำหรือทดลองแบบพันธุ์ใหม่ครับ อาจจะเป็นอย่างสั้นนะครับ นี่ท่านผู้ชมเพิ่นบอกว่า ให้ตัดสูงๆครับ ตัดหอมให้ตัดสูงๆอย่าตัดต่ำ จะได้เก็บไว้ได้โดนครับเพิ่นว่า ผมก็จะตัดไว้ยาวๆจังหน่อยครับ ถ้าบ่ตัดเลยก็จังไดอยู่ ครับเนื้อก็ยังดีๆอยู่ครับพี่น้องครับ ปาด หอมแขก ดีๆครับ นี่ครับยังดีๆอยู่ครับพี่น้องครับ มองเดียวนี่ผมมาเต็มสอบแท้ โอ้ คักอยู่ ครับนี่ครับมีหลายครับ ผมว่ากระสอบหนึงนี่บ่โดนครับเท่าเดียวเพราะว่า มีแต่หัวใหญ่ๆครับ นี่ครับคือหัวนี่โอ้โหคักปวดโพครับ ใหญ่กว่ากำปั้นผมครับเนี่ยเมืองเมืองมือผมโดดครับเนี่ย นี่ครับ อันนี้คืออันนี้คือหัวปกติครับหัวแบบธรรมดาครับแบบนี้ แบบนี้คือธรรมดา ใส่กระสอบไปเลยครับ น่าจะเต็มเร็วครับเมื่อนี้ครับ มองเดียวครับมองเดียว การเลือกเอาครับการ เอาได้เกือบเบิดแล้วครับพี่น้องครับ อันนี้รถเหยียบครับบ่เอา พอเลือกได้ครับอันนี้เพิ่นจะเอาไว้โดนครับเบิ่งลักษณะนี้ครับเป็นดอก นี่ครับดอกหอม เพิ่นจะเอาไว้โดนครับหัวได้ไง เป็นการทดลองของเพิ่นล่ะครับพี่น้อง ทดลองว่าถ้าเอาไว้จักมือจักมือยังประมาณนี้แหละผมว่า เอาไว้จักมือจัง หัวจะเป็นยังไงยังประมาณนี้แหละ ครับเพิ่นทั้งนี้เพิ่น ทดลองหลายอย่างครับ ก่อนที่เพิ่นจะเฮ็ดหยังสักอย่างนี่เพิ่นจะทดลองแล้วทดลองอีกครับสำหรับการเกษตร อยู่บ้านเฮาคือกันล่ะครับ ถ้าเฮ็ด แบบถือระบบก็ทุกอย่างมันก็จะทดสอบก่อนครับ โอ้หลายครับเนี่ยเทียบเลย นี่รถเหยียบครับ เดี๋ยวผมก็จะปาดเบิ่งก่อนครับเป็นยังไง ปาดเบิ่งเนื้อมันก่อนเนาะ โอ้ยังโอเคอยู่ครับพี่น้อง ยังแน่นๆอยู่โอเคเลยครับ กินได้ครับพี่น้อง มองเดียวเต็มเลยล่ะ คือเก่าครับ ถุงมือบ่มี <laughs> เหี่ยอยู่เนาะครับ ถุงมือบ่ได้ซื้อครับ บ่ค่อยได้ไปร้านค้าครับพี่น้อง ตัดเงาๆครับเพิ่นว่า พี่ๆน้องๆเฮาก็บอกว่าตัดเงาๆแต่สิบ่เสียง่ายครับเก็บไว้ได้โดนหอม เป็นไปได้อย่าเอาใบออกแต่ว่านี่ก็มันเงาโพดครับก็ต้องเอาออกละ เอาไปก็กินบ่โดนหรอกครับพี่น้องไว้บ่ได้เก็บไว้โดนครับ มีหมูมีหยังมาหาจังซี่ก็แบ่งกันไปครับ เอาไว้กินเองน้ำ หมูในแคมป์พร้อม หมูเพิ่นก็ไปหาคือกันล่ะครับพี่น้องแต่ว่าบางเทื่อก็เลิกงานบ่พร้อมกันครับ เลิกงานบ่พร้อมกัน ช่วงเช้าก็จะเป็นคล้ายๆบ้านเฮาครับเสียงรถ เสียงเครื่องบิน แต่จะเป็นเสียงคนละอย่างเนาะครับเนาะ ข้าวเดียวครับจัดเครื่องสอบแล้วครับ นี่ครับก็ใส่ได้เบิดแล้วครับกินได้ โอ้ ผมกับโบลูซื้อพันธุ์นะครับเด้อพี่น้องว่าเป็นหอมพันธุ์ใดครับ ก็น่าจะเป็นหอมแขกแดงแล้วครับ ตามที่พี่ๆน้องๆเพิ่นคอมเมนต์ไว้เนาะครับเนาะ หอมแขกแดง ก็สิแม่นล่ะครับผมว่า ตัดแบบนี้เลยครับ ตัดตัดสั้นหลายมันจะเสียเร็วเพิ่นว่า เครื่องสอบแล้วครับ มองเดียวครับ ก็เก็บได้อีกครับหลายพุ่นนะเต็มเลย เพียบครับเพียบ ตรงนี้น่าจะเป็นการทดลองทดลองเอาไว้หลายมือครับพี่น้องครับ เนื่องจากว่า การให้น้ำก็ ให้แบบเดียวกันเบิดครับ ทั้งเบิดทั้งไร่คือกันครับพี่น้องครับ การให้น้ำให้ปุ๋ยฉีดยาเพิ่นก็ฉีดคือกันเบิดแหละครับ เพียงแต่ว่า ตัวนี้เพิ่นจะเอาไว้เอาไว้โดนกว่ามูครับ ก็น่าจะล่องมึงครับว่าหัวจะใหญ่หรือเปล่าจังซี่นะครับอาจจะเป็นจังสั้นครับ ครับดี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 ครับ เสียงกับบ่ค่อยมีหรอกครับพี่น้องเอ้ย อากาศเปลี่ยนครับ โอ้เสียดายครับรถเหยียบครับ ครับก็เก็บได้ อ่าข้าวหนึ่งครับ เก็บอยู่ประมาณสักยี่สิบนาทีก็ได้เกือบเต็มกระสอบแล้วครับ เก็บแค่มองเดียวครับพี่น้องครับนี่ครับ นี่ ก็เก็บแค่มองนี้ครับแล้วก็ เก็บมองเดียวแล้วครับ ก็เหลืออีก ทั้งนี้ก็เหลือครับเนี่ยบ่ท่านได้เก็บ ก็พี่ๆน้องๆท่านใด อยู่ใกล้ก็มาเอาครับนี่ครับ เอาได้ครับพี่น้องครับ เพิ่นก็มีรถไถมาขูดแล้วครับ มาขูดมาไถ เป็นการขูดไถรอบแรกครับ เพิ่นจะมาขูดก่อนขูดให้นาดินมันคล้ายๆครับให้มันแตกออกจากหน่อยเวลาไถมันก็เวลาเพิ่นเอามาไถอีกรอบนึงครับก็จะง่ายขึ้น ครับบรรยากาศ อ่ายามมื้อเช้าครับ ที่อิสราเอลอันนี้ก็เป็นใกล้ๆกันก็จะเป็นสวนบักม่วงครับ ก็เดี๋ยวเก็บต่ออีกนิดนึงครับก็ เก็บมองนี้ก็อาจจะน่าจะเต็มสอบครับพี่น้องครับ เหลืออีกน้อยเดียว นี่ครับหัวของใหญ่เลยครับเนี่ยโอ้ ใหญ่คักใหญ่เนี่ยครับเนี่ย คนนะ ใหญ่แห้ง พอโชคจักสีมาว่างนี่เห็นอย่างเนาะครับเนาะ เอาใส่นี่รถครับ <laughs> ครับเริ่ม เริ่มสับสนแล้วครับ เริ่มสับสนชีวิตแล้ว อะไรครับยังดีๆอยู่ครับอันนี้โอ้หัวใหญ่ครับ บักเอฟเลย แป๊บเดียวครับเต็มสอบ เสียดายครับรถเหยียบครับพี่น้องครับรถเหยียบแล้ว บ้านนี้เพิ่นเป็นยังซี่แหละครับ ถ้าย่ามเพิ่นบ่เอาครับเพิ่นก็บ่เอาเลยครับ บ่เอาคือถิ่มครับ เพิ่นบ่ได้มาเสียดายครับเพราะว่าจังไดก็ อ่า มีผู้มาเก็บอยู่แล้ว คล้ายๆครับทางนี้เพิ่นจะเป็นอ่าธรรมเนียมยึดปฏิบัติมาตั้งแต่โบราณครับพี่น้องครับ เพิ่นจะเหลือพื้นที่ไว้จักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของไร่นะครับ เหลือไว้จักหน้อยให้คนไปคนมาเก็บ คนอยากไร่นะครับประมาณนั้นแหละ ผมก็ถือว่าเป็นต่างดาวนะครับเป็นต่างดาวเป็นผู้ยากไร้ครับ ก็เก็บได้ครับพี่น้องแต่ว่าก็ตรงเมืองว่า เพิ่นเก็บเกี่ยวแล้วหรือยังสินะครับ เพิ่นเก็บเกี่ยวแล้วก็ แต่ว่าบริเวณนี้ก็ รู้รู้จักนะครับรู้จักว่าเพิ่น อ่าตัวนี้เฮ็ดแล้วบ่แล้วก็อยู่มาอยู่แถวนี้มาหลายปีแล้วครับพี่น้องครับ ถ้าเป็นทาง อ่าของบ่าวน้อยโคกกลางก็อันนั้นแห่งหายห่วงครับพี่น้องครับ ก็จังใดก็ ไปเอาได้อยู่แล้วครับ เนื่องจากว่าหัวหน้าเพิ่นก็ใจดีครับหัวหน้าทางเบาน้อยโคกลาง มีพื้นที่การเกษตรนะครับบ่ว่าจะเป็นไร่หอมไร่ทุกอย่างนะครับ บักม่วงลิ้นจี่ อินทผลัมนี่โอ้หลายหมื่นไร่ครับ นายจ้างใจดีครับเข้าไปทายถ้ำหรือทุกอย่างครับได้ เต็มแล้วครับพี่น้องครับ ผมว่าสิได้มีรอบแรงมาเอาเยกนี่ครับผมว่า ทั้งผุนบ่ท่านได้เก็บเลยครับ เต็มสอบแล้วครับพี่น้องครับ ครับผลงานในมือนี้ก็นี่ครับพี่น้อง เก็บบ่ท่านได้เบิดซ้ำนะครับเต็มแล้ว หัวใหญ่ๆครับพี่น้องเลยคักอยู่ ก็เสียดายครับเนื่องจากว่า ก็เอาไปได้ซ้ำนี่ครับรถก็คันน้อยๆครับพี่น้องครับ ก็ฟังนี่ก็เหลืออยู่หลายอยู่ก็มือแรงว่าถ้าได้เลิกงานเร็วๆนะครับ ก็จะมาเก็บเอาไว้อีกครับพี่น้องครับ ครับก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนครับที่ติดตามรับชม ให้กำลังแรงใจนะครับบ่าวโชค ก็ขอบคุณหลายๆนะครับบ่มีอิหยังที่จะตอบแทนพี่ๆน้องๆนะครับนอกจากคำขอบคุณจากใจนะครับแล้วก็ผมผมก็ส่งกำลังแรงใจนะครับไปให้คนไทยทุกคนนะครับที่อยู่ทุกทั่วโลกนะครับแล้วก็ที่ประเทศไทยเองนี่ก็สถานการณ์ก็โรคระบาดนะครับก็ ถือว่า น่าเป็นห่วงนะครับก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ บุคลากรนะครับเจ้าหน้าที่ ที่เพิ่น เปรียบเสมือนเขาเอิ้นว่าหยังนักรบ นักรบนะครับเนื่องจากว่าเป็นหยังคือตรงว่านักรบ นักรบล่ะครับพี่น้อง ทุกคนก็รักชีวิตนะครับรักชีวิตเจ้าของก็ระวัง แต่ว่าเจ้าหน้าที่นี่ ก็ต้องสองเท่านะครับย่านกับย่านคือกันกับเฮานี่แหละย่านโรคย่านภัยนะครับแต่ว่าด้วยหน้าที่การงาน เพื่อนก็ต้องไปคุกคีนะครับไป รักษาไป ไอ้ดูแลผู้ป่วยนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับแล้วก็คนไทยทุกคนครับก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับไว้พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ เต็มแล้วครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ หอมแขกหอมแขก ปาพี่น้องกลับบ้านครับ เดี๋ยวเอาไปทางในก่อนครับ โอเค กลับบ้านครับพี่น้อง ประมาณยี่ เกือบสามสิบโลครับพี่น้องครับ ถือว่ามาตรฐานอยู่ครับ ไว้พอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆครับ